พี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเป็นจังไดล่ะพี่น้องเป็นจังไดแน่เมื่อคืนนะคะใครได้ดูไลฟ์สดในพี่น้องนะคะ อ่านหมื่นแตกอีกคือเก้าแหละพี่น้องนะคะหมื่นแตกอีกคือเก้านะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะสำหรับการไลฟ์สดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องแดดส่องข่อยย่างนี้ แดดส่องหน้าจักหน่อยนะคะเพื่อน เฮ้ยแดดส่องนะคะรวยรวยนะคะมีแต่สิรวยไปหน้าแหละผู้ใหญ่บ้านนะคะเนาะพี่น้องเห็นบ่คนดี คนดีคนเว้า สิ่งที่ถูกต้องนะคะมีแต่สิ่งดีๆสิเข้ามานะคะการไลฟ์สดแต่ละเทื่อพี่น้อง คนเข้ารับชมคลิปแตกต่างจาก อีกฝั่งหนึ่งเลยพี่น้องนะ เมื่อวานน่ะ ช่วงไลฟ์เปิดนะคะก็แตก 20,000 กว่านะคะช่วงไลฟ์เปิดคนเบิ่ง 20,000 กว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ ทางอีกฝั่งหนึ่งทางผู้หญิงพ่อๆนะคะพี่น้องเพิ่นไลฟ์สดการไลฟ์สดบ่ว่าสิ ไลฟ์สด ในการเตรียมงานในการอิหยังกะสร้างนะคะ คนดูนะคะ รับชมเยอะกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะบอกให้รู้เลยว่า ความนิยมชมชอบเริ่มสิเสื่อมลงนะคะส่วนผู้ใหญ่บ้านก็มีแต่สิดังขึ้นดังขึ้นเด้อพี่น้องเพิ่นสิออกรายการ ตีท้ายครัวอีกแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> รายการตีท้ายครัวสิมาเอาออกรายการตีท้ายครัวอีกแล้วนะคะรอดูเด้อพี่น้องเพิ่นสิมาตีท้ายครัวบ้านหลังไหนบ้านหลังใหญ่หรือบ้านที่ขอนแก่นนะคะ เนาะเรามาดูนะคะเราสนับสนุนคนดีนะคะคนที่บ่ได้เฮ็ดหยังผิดนะคะ ตอนนี้ขณะนี้นะคะที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังเนี่ยเพิ่นบ่มีความผิดเด้อพี่น้องเพราะว่าแกไม่ใช่เป็นฝ่ายที่นอกใจนะ เราเป็นคนดีมีแต่คนเข้ามานะคะมีแต่ผู้หญิงโอบอ้อมนะคะ ก็ตามที่หมอดูเพิ่นเว้าน่ะพี่น้องผู้ใหญ่บ้านจะมี ผู้หญิงเข้ามา support เยอะนะคะแกก็เป็นคนดีก็สมควรที่จะได้รับการ support กับสิ่งที่ดีๆนะทุกคนเนาะ เราให้กำลังใจนะคะคนดีๆให้ยืนอยู่ได้ในสังคมเนาะเพื่อนๆเนาะ